ทุกคนพร้อมนะคะ เขียนข้อหนึ่งถึงห้าไว้ยัง เขียนข้อหนึ่งถึงห้ายังคะลูก
แล้ว
อ่าโอเค
แล้ว
เวลาเด็กๆเขียนคำตอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนห่างกันได้ เช่น สมมติเด็กๆครูถามว่า ตา นา มา เรียงใหม่เป็นอะไร สมมติตรงนี้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะ ให้หนูเขียน ตา ถูกไหม ตา ต้องเป็นตา มา นา
ตามมานะ
ใช่ ตามานา จะเรียงแบบข้างบนไม่ได้ จะเป็นตานามา ไม่ได้ ต้องเป็นตามานา นะ
อานะ
อืม นี่ตัวอย่างนะ เดี๋ยวทำไปแล้วก็เฉลยไปเลยนะคะ อ่ะ ข้อสอง อ่ะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งของการเขียน หนูเขียนลงกระดาษนะ คำแรก คำว่า กออากา คำที่สอง ตออาตา คำที่สาม หออา หา กา ตา หา เรียงใหม่เป็นอะไรคะ กา ตา หา เรียงใหม่เป็น เรียงใหม่เป็นอะไร เรียงใหม่เป็นอะไร กา กาหาตา หรือตาหากา
ตาหาตา
อ่า ตา หา กา ให้เด็กๆเขียน เขียนเลย ออนิวเขียน
เรื่องเธอค่ะ
เขียนว่าอะไรไหนดูสิ ไหนออนิว วิมขอดูหน่อย อ่า เขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าด้วย แล้วออนิวไปเขียนตาม KruPim ได้ไง ผิดแล้ว ออนิวต้องเขียนตา หากา ตาหากา
อยากได้เนี่ยที่การ คุณลองทำนี้นะ ก่อน กิติบัตร รอรอตีคุย
อ๋อที่แจ้งไปอะยังเลย
หยุดนั่นแหละคุณของ
อ่ะยังไม่คุยเลยต้องทำของเขตด้วยไหมหรือว่าทำของปออย่างเดียว ไม่
ตอนนี้ต้องเขียนคำนี้
ของเรียน ของเขตนี้นี้ที่คนในในของเรียนอ่ะ
ต้องเรียงใหม่ นะคะ
ของพี่ปอกูเกิลฟอร์มมาใช่
ตาหากาอ่ะเขียนข้อหนึ่งไว้ เขียนเลขหนึ่งยัง
อ๋อพี่ปอทำเพจ
อ๋อในเขตโรงเรียนตอบเองไม่ใช่
ครูทำแค่ของพี่ปอ
ในโรงเรียนมันจะแยกเป็นชื่ออะไร แล้วก็
นิดนึงนิดนึงเบาลงนิดนึง
แล้วก็ครูปอก็ทำเขตเองทำเป็นของโรงเรียนคนอื่นมันต้องเข้าไปทำ
เรียน
อ่ะ เสร็จนัง เฉลยนะถ้าถ้าถูกให้ขีดถูกเลยเลย นะคะ
ของโรงเรียน
คำแรกเราต้องเอาตา
ทำ เอ ซี กับ พี เอ ใช่ป่ะ
หา กา
ของครูมีมีแค่มีแค่เขต
รวมกันเป็น ตาหา
ตา
กา เป็นประโยคนะคะ
โรงเรียนก็ได้แค่อันนั้นอะแต่ของ
ต่อไปข้อสอง
ที่เขาบอกเขาจะทำเองอะของโรงเรียน
ไม่เรา
แต่ว่าให้ครูส่งข้อมูลมาให้ครูแต่มันต้องไปในมันต้องไปใน
มีคำว่าดออูดู
ปูตา ตา
อ่าดู
ไม่ครู
ตออาตา กออากา
ครูก็ทำอันนั้น
ดูตากา
พี่ปอ
เป็นประโยคไหม
อ่า
ไม่น่าเป็นเนาะ
มันจะมีมันมี
ต้องเรียงใหม่
โรงเรียนนั่นแหละ
ให้เป็นประโยค ดูตากา
ดูตาตา
จะใช่เหรอ อ่าต้องเป็นตาดูกา
เราโรงเรียนเราควรปักโมไว้
เอานิวเอาคำว่าตามาก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ปอส่งมาให้ก่อนลูกนั้น สแกนนะ
เอาแล้วครับ
ไม่ได้ทำทีละอย่าง
ตาดู
อันนั้นไม่ไม่ทำนะแต่ว่า
กา
เยอะจังเลย
อันนี้เห็นของKruPimไหม
เลย
เรานะคะไม่สามารถเอา กาไปดูตาได้เพราะว่า ตอนนี้เราต้องการให้ตาที่เป็นคนนะคะไม่ใช่ตาลูกตานะ
เตอร์ของเตอร์
นี่เข้าใจไหมคะลูก
ครับ
อ่ะตาก็เลยเป็นประธานเพราะตาเป็นคน ดูเป็นกริยา นะคะเพราะแสดงท่าทางดูกาเนี่ยก็คืออีกาอีกาที่เป็นกาจุดสีดำที่เป็นนกนะคะ รวมกันให้เป็นประโยคก็ต้องมี ตาดูกานะคะ
มารูปา
อ่า ไหนดูซิขอดูผลงานหน่อย ของแทนคุณเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ออนิวล่ะ มัดผมอีกแล้ว ตาดูกาสระอูหาย เติมสระอู ใช่ใช่สระอูตรงดอเด็ก แทนคุณถูกนะคะ
KruPim indy สแกน
ถูกครับ
โอเคเก่งมาก
คือของอินเดีย
อันนี้ไม่เกี่ยว
โอเคเรียบร้อยเออไม่เกี่ยวข้างบนต่อไปข้อสาม
อินดี้ก่อนนะ
ข้อสามตอบได้สองแบบ ตอบแบบไหนก็ถูก
อ่า
มีคำว่า อา อ่ะ อาตา มาหา อา ตา มาหา เรียงใหม่ให้เป็นประโยค จะเอาใครขึ้นก่อนก็ได้ ถ้าเราเอาตาขึ้นก่อนแปลว่าตาต้องทำอะไร ต้องมาหาใครแน่ๆเลยหรือว่า อะไรอ่าลองเขียนดูนะคะ ถ้าเราให้ตาเป็นประธาน เราก็ต้องดูว่าตามาทำอะไร เอานิ้วให้ใครขึ้นก่อนคะ
ครับ
เอานิ้วให้ใครขึ้นก่อน ตา หรือ อา เอา อา ขึ้นก่อน อ่ะ อา ขึ้นก่อนได้ อา ตา มาหา หรือว่า เรียงใหม่ให้เป็นอะไร
ก็เขียนไม่ได้ฟังเลย
อันนี้เอาใครขึ้นก่อนขอดูคำตอบหน่อย เอาตา ตาอย่างเดียวเหรอ ตามาทำอะไร อันนี้ต้องตามาหา อา แทนคุณหนูตอบว่าอะไรคะ หรือหนูจะเอา อา มาหา อา นะคะ มาหาตาก็ได้ โอเค เอานี้ตอบตามาหา อา โอเค ต่อไปนะคะ มีคำว่า มออามา นออีนี
แต่เพื่อนยังไม่เขียนข้างล่างเลย
ไม่เป็นไรข้างล่างไม่ต้องเป็นไร
เอาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เดินเดิน
นี่
ไม่เป็นไรค่ะ ข้อสี่เลย เอานี้ไปข้อสี่เลยลูก
อา ขา
อ่ะ มานี ขามี เรียงใหม่ให้เป็นประโยค อ่าอ่าแทนคุณเกือบถูก มานี มี
หรือแมว
ขา อ่า ออนิว เรียงใหม่ให้เป็นประโยค มีคำว่ามานี ขา มี เรียงใหม่เป็น ต้องเอา มานี มี ขา อันนี้ลองทำดิทำตามลูกศรที่ครูเลยนะ ครูเอาคำว่ามานีมา คำว่ามี แล้วก็คำว่าขา จะได้ว่าอะไรลองดูสิ เอาคำว่ามานีลงในช่องนี้ คำว่ามีลงช่องนี้ และขาอันสุดท้าย
นะคะ
ไหน โอเคเก่งมากโอเค นะคะข้อนี้ตอบว่า มานี มี อ้าวมีหายขา ขา <laughs> หาย แป๊บนึงนะ
แล้วแล้วแล้วไอ้ที่ภาษาที่ครู
เขียนเสร็จแล้ว
ครับครับ เตรียมข้อห้าเลย
อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเรียงใหม่นะคะ ว่าเป็นมานี มี ขา ไปไหนมาทำ ไปไหนมาลูก อ่ะข้อต่อไปนะคะข้อห้า
อ๋อเขาก็แก้เขาไม่รู้ว่า
ดู
ดู ดูทอ อี ที วอ อี วี ที วี แล้วก็พี่ มีคำว่าดูทีวีพี่
ที
เรียงใหม่ให้เป็นประโยค
ที วี
อ่า ข้อห้านะคะ
อี โอ ที
เก่งมากเลย ต้อง
ว ทีวี
อะไรดูทีวีลูก ต้องเป็นพี่เอาพี่มา
ที
พี่มาก่อนเพราะพี่เป็นประธาน
แล้วทำไมทำไม
ดูเป็นกริยา
เมื่อกี้มันไม่ได้
และทีวี เป็นกรรม
เออ
อันนี้ลองดิถูกไหม
แล้วคะหนูเขียนผิด
โอเค
ไม่มา ไอ้เนี่ยเรียกไม่ต้องเขียนได้
ต้องเอามือ
หุ้ยเอามือลบไม่เอาขีดทิ้งไปเลยเปลี่ยนข้อ เปลี่ยนที่ เอาอยู่เขียนที่ใหม่เลยด้านหลังของกระดาษ วันหลังหนูเขียนตัวเล็กๆสิลูก เขียนข้อห้าใหม่เลยไม่ต้องเอาน้ำลายลบ
ถามเคยถ้าเรามีได้เคยได้มันก็ต้องเกี่ยวไปต่อ
ด้านหลังนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่
ทำเขียนยังคะ
ปัญหาตัวเดิมไม่รู้ไม่ต้อง
อ่ะยัง ทำดูใหม่นะ เดี๋ยวครูลบให้ เอาใหม่ทำเขียนข้อห้าเลยไม่เป็นไร
เพราะเมื่อที่แล้วเออมันมันได้มันได้ได้งบไอ้นี่
ข้อห้า ให้ทำแต่งเรียงเป็นประโยคนะคะมีคำว่าดูทีวีพี่ถ้าจะเรียงเป็นประโยคได้นะคะจะต้องเป็น พี่
โอเคแล้วคุณเข้าโรงเรียนมา
ดู
ไม่เข้า
ทีวี
ครับครับครับมาขอบคุณ ในนั้นมันต้องแจ้งก่อนว่าเราต้องธนาคารอะไรสาขาอะไร โอ้ มันยากเนาะ เออเขาบอกไม่ได้
โอเคไหนดูสิ
แล้วครับ
ใช่รับเงินแต่ไม่รู้บอกจะว่า
โอเคขอดูกระดาษคำตอบหน่อย
เสร็จแล้ว
ได้เงินมาแล้วก็โอน
โอเคพี่ดูทีวี โอเคค่ะ ทำเสร็จไหมคะ
ที่อะไรเนี่ย นะไอ้ที่ ช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายการศึกษาแพร่ระบาดโควิด
อ่ะครูไปข้อต่อไปนะคะ เฉลยก่อนนะพี่
เรื่องอะไร
ดู ทีวี อ่ะ
มันเยอะเกินกู้เงินอะไรโครงการเงินกู้
ครูขออีกข้อหนึ่งข้อหก เร็วเดี๋ยวเกินเวลาแล้ว
โครงการเงินกู้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหิวกัน อ่ามีคำว่าพ่อนะคะ อันนี้ครูยังไม่ได้สอนสระอแต่ก็อ่านว่าพออพอไม่เอก
โครงการช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายการ
พ่อ นออานา ปอไอไป
ไปไป
พ่อนา
ไป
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 ต้องแต่งใหม่
มาไป
พ่อนาไป ต้องแต่ง
พ่อมานะไป
ไม่ไม่ออนิว
พ่อไปนะ
โอเค ต้องแต่งใหม่ว่าออนิวฟังนะตั้งใจฟัง KruPim ก่อน เงยหน้ามอง มีคำว่าพ่อนา ไป ต้องแต่งใหม่เป็น พ่อไป นา
นะ
อ่ะเราก็เอาพ่อมา เราเอาไปมา แล้วก็นา อ่ะ เขียนเลย ได้ไหมคะ ปานิวเสร็จไหมคะลูก พ่อไปนา ก็เอาพ่อมา
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็ไป แล้วก็นา
เสร็จแล้ว
อ่ะ
ครับ
โอเค ไทม์เสร็จไหมลูก ยัง ยัง อ่ะรอ ข้อสุดท้ายแล้วลูก
แต่ว่าโครงการผมเป็นคนนะคะ แล้วโครงการป้องกันแก้ไขยาเสพติดโครงการนี้มันมาจากโครงการ
เสร็จไหมคะ ถามครับ
ก็คือรวมกันหรือว่ายังไง แสดงว่าเราได้สองห้าพันและสี่พัน
ถามเสร็จยังเอ่ย
แสดงว่างบงบก็สองสามใช่ไหม
ถาม ถามครับ
เพราะว่าผมดูรหัสมันจะรหัสก็ไม่ตรงรหัสก็ต้องมา อ๋อค่ะ ครับคุณมาก
อ่ะทุกคน
ได้สองเรื่อง
ข้อสุดท้ายนะคะ ตอบว่า พ่อไป ไป
ห้า
ไปนา พ่อไปนานะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปคำตอบส่งมาด้วยนะคะ
หก
โอเค รับทราบ
หก เจ็ด
ทำ เสร็จไหมลูก
หก
อ่าไม่เป็นไรทำไม่เสร็จไม่เป็นไรนะ อ่ะวันนี้มาทวนก่อนไปกันก่อนจากกัน การแต่งประโยคต้องมีกี่อย่าง
ห้า
สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง
แปด
ประธาน
แปด
สอง
ยา
กริยา สาม กรรม โอเค สามอย่างนี้นะคะจำให้ขึ้นใจเลย ประธานกริยากรรมนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนเท่านี้ นะคะ เดี๋ยว KruPim ขอ ขอให้การบ้านอีกสองข้อ ให้เขียนต่อท้ายมาเลย จากข้อหกเมื่อกี้นี้ เนาะการบ้านสองข้อ เขียนต่อท้ายมาจากข้อหกเลย เดี๋ยว KruPim จะส่งให้ในไลน์นะคะ โอเคไหม โอเคไหมออนิว ให้เรียงใหม่ให้เป็นประโยคนะ เดี๋ยว KruPim จะส่งเข้าในไลน์ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็
แล้ว
เดี๋ยวไปทำต่อนะ ข้อเจ็ดข้อแปดนะ โอเค เดี๋ยว KruPim ลาไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้